ทำแบ็คฮันทงคำจา อ่า ยองยังจองโบ ชงแนยงลัง แพ็กยี่สิบแกรมกรัมกรัมหรือแกรมโอปะ
อืมแกง
แกรมเหรอ เกาหลีอ่านแกรมเหรอ
ใช่
ชงแนยงยัง แพ็กยี่สิบแกรม แพ็กแกรม ทั้ง โอแบ็กซาสิบคู อะไรวะ K C A L อ่านว่าอะไรโอป้า K
อ๋อ
C A L กิโลอะไรวะ ไม่รู้
แคลอรี่
แคลอรี่เหรอ
อืม
แคลอรี่ โอ้ โอแบ็กซาซิบคู แคลอรี่เหรอ อ้วนมากอยู่น่ากิน อืม แพ็กแกมทัง ทังคืออะไรอะ
อืม
ทัง
หวาน
หวาน โอ้ หวานหนึ่งร้อยกรัม อิล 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 ยองยังซอง บุญ คีจุนเชีย เทฮัน พี ยุล คืออะไร หนึ่งอิน หนึ่งอิล ยองยังซองบุญ
ก็เหมือนวิตามินอะไรอะไรกับอะไรอะไรก็ คนหนึ่งวันกิน
อืม นาทือ อันนี้อ่านว่าอะไรทำไมมองไม่เห็นอะ ยุมเหรอ นาทือ ยม ริยุม ริยุม ลุม ลืม <laughs> อ่านว่าอะไร ลีอึล ยอ
เลี้ยมเลี้ยม
ริม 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 นาทือริมเหรอ
อืม
นาทือริม ชิลแพ็กยุกชิบ มิลลิกรัม ใช่ไหม มิลลิกรัม
อืม
สามสิบพัน สามสิบพันเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม สามสิบพันเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ถูกไหม อันนี้อ่านว่าเปอร์เซ็นต์เหรอ
อืม
เปอร์เซ็นต์
อืม
แฮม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  กำลังกินตำแตงอยู่ เออ อันนี้เผ็ด เลยมาฝึกอ่านเล่นๆก่อนกิน ทัล ไม่ใช่ทัล ทันซูฮวา ลุลมุล มุล มุล มีอึมใช่ไหม อ่านยากมากคุณ ทันซูฮวามุล 오십구 그램 십팔 퍼센트 당류 이 그램 지방 삼십삼 그램 트랜스 지방 트랜스 지방 공 그램 공 그램ถูกไหม 포화지방 십삼 그램 콜 콜레스테롤 เหรอ ลุลหรือลนเนี่ย ลล
콜레스테롤.
콜레스테롤 ศูนย์เปอร์เซ็นต์ 단백질 사 그램 อีอิล ไม่ใช่อีอินนี่หนึ่งอิลอิลเหรอ อิลอิลยองยัง ยองยังซองบุน คีจุนชีเอแทฮัน พี พี พียุลเปอร์เซ็นต์ อึน อีชอน อะไรนะ แคลอรี่เหรอ แคลอรี่ อีชอนแคลอรี่ คีจูนีมืโร เคอิล ไม่ใช่เคอิน เคอีนินิอ่ะ เคอีนีเหรอ หรือเคอีนุย เคอีนุย
음.
เคอีนุย พีริวยอลลังเง ตาราทาลุลซูอิซึมนิดา โอ อ่านแค่นี้ผ่านไปสี่นาที <laughs> เผ็ด